สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนเทอร์โมสตัทนะครับตู้เย็น Panasonic นะครับ NR-AH146 นะครับ ครับ Panasonic รุ่นนี้นะครับ มันปัญหามันเกิดจากตู้เย็นบ่ตัดไฟนะครับ คือมันความเย็นสมมติว่าปรับไปเกียร์3แล้วความเย็นมันถึงเกียร์3แล้วมันบ่ตัดนะครับทำให้ค่าไฟเปลืองนะครับ เดือนนั้นผมโดนไป100หน่วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เช็คเทอร์โมมิเตอร์ครับ เทอร์โมมิเตอร์มาวัดเบิ่งครับ คือวัดเสียงนะครับ ก่อนที่ไปเช็คเทอร์โมสตัทว่ามันใช้งานได้บ่ครับ ครับตอนนี้ก็ผมก็ได้ขันเทอร์โมสตัทออกมานะครับ ขันตัวปรับวัดอุณหภูมินะครับ อันนี้เราก็ได้เช็คเบิ่งนะครับเราเปรียบเสมือนเป็นปลั๊กไฟนะครับ ถ้ามีเสียงดังติดๆก็แสดงว่าเทอร์โมสตัทใช้งานได้นะครับ แต่อันนี้ปรากฏว่าจี้แล้วบ่ดังเลยครับ เงียบ แสดงว่าเทอร์โมสตัทมีปัญหานะครับเราก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับ ผมก็ได้สั่งจาก Shopee นะครับแล้วมาเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่ผมได้ซื้อของมาแล้วนะครับ
โอ้บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็นดอก
เดี๋ยวจะพา ไปเปลี่ยนกันนะครับ
บ่เป็น
ก่อนหน้านี้ก็ได้มาวัดแล้วก็ได้ประกอบกลับคืนนะครับ จะใช้งานได้ปกติอยู่ ตอนนี้เราจะมาแกะออกนะครับ เพื่อที่สินำตัวเทอร์โมสตัทมาเปลี่ยนใหม่นะครับ มาเบิ่งกันเลยครับสิเปลี่ยนยากบ่จั่งใดหลังจากที่เราแกะน็อตออกแล้วนะครับ จะเห็นเทอร์โมสตัทนะครับ ตรงสายไฟที่ผมถอดออกนะครับ ถอดออกนะครับครับก็แกะพวกเทปออกนะครับ แกะพวกสลักตัวนี้ครับแกะออกก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็จำสายดีๆนะครับ เพื่อนำมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ข้างบนนะครับทำการแกะถอดเทปสีขาวออกครับ นี่ตรงปลั๊กไฟนะครับ มันจะเป็นเดือยนะครับ ถ้าบ่ขันบ่ออกก็เอาพวกไขควงปากแบนนะครับ มางัดจักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันหลุดออกนะครับนี่แข็งค่อนข้างแข็งนะครับ ผมได้ใส่ไขควงปากแบนมางัดตรงนี้จักหน่อยนึงนะครับ ครับ ก็งัดตรงนี้เลยครับ งัดเป็นเดือย งัดแล้วเราก็ดึงออกเลยครับ ค่อยๆ งัดนะครับ เดี๋ยวมันหัก ครับผม อันนี้ก็คือ แกะออกมาแล้วครับ เป็นสวิตช์หมุนปุ๊บปะ อันนี้ตัวใหม่นะครับ อันนี้คือเป็นตัวใหม่ที่สั่งมานะครับ เป็น GM 1511C นะครับ เป็นรุ่นของมันเลยครับ เป็นรุ่นเดียวกันกับของมานำตู้เย็นเลยครับ นี่ผมก็สั่งรุ่นเดียวกันเลย อันนี้ครับ เบิ่งสภาพของเทอร์โมสตัทตัวเก่านะครับ จากที่เราถอดออกมาจากตู้เย็นนะครับ
หลังจากเราถอดตัวเก่าออกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่นะครับ จะเอาตัวใหม่มาประกอบนะครับ
เราก็ใส่ตามรูเก่ามันเลยนะครับ ก็เอาใส่ให้มันตรงรูนะครับ แล้วก็ลองหมุนเบิ่งครับ หมุนเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 นะครับ ครับ แล้วก็ลงไปสูบเลยครับ ก็ระวังสายตัวเทอร์โมสตัทนะครับ สายที่เป็น เราเอาสายยางมาใส่นะ สายยางนี่คือเอามาจากตัวเก่านะครับ ดึงออกจากตัวเก่า เพื่อมาใส่ตัวใหม่ครับ จะใส่ยากหน่อยหนึ่งนะครับ ค่อยๆ ครับ อันนี้ก็คือลงล็อกแล้วครับ ก็ฟองน้ำก็ไปย้ายจากตัวเก่ามานะครับ มันมีสายพวกเป็นท่อนะครับ สำหรับป้องกันการหักของตัวเซ็นเซอร์นะครับ เทอร์โมสตัทนะครับ ที่เราไว้ใต้ช่องฟรีซนะครับ เราก็เบิ่งดีๆ นะครับ โอเค แล้วก็กดลงนะครับ หมุนเบิ่งอีกทีครับว่าอยู่บ่ ครับผม โอเค เราก็เอาสายยางครับ เก็บสายไฟนะครับ ให้มันสามารถไปขันใส่ตู้เย็นได้นะครับ ให้มันปิดได้สนิทนะครับ อันนี้ก็คือหมุนเปิดนะครับ เกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 5 อันนี้หมุนกลับคืนคือปิดครับ ครับผม ครับ นี่เราก็เอานี่ใส่ประกอบให้มันเหมือนเดิม บ่ยากครับ สามารถเปลี่ยนได้เองครับ ผมก็เปลี่ยนเองคือกันครับ ผมก็ซื้อมาเปลี่ยนเอง ทดสอบเองนะครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วก็เราจะไปเบิ่งกันนะครับ ว่าตู้เย็นสิตัดบ่ หลังจากเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว สามารถลดค่าไฟได้บ่ จากเดิมค่าไฟใช้เป็นประมาณ 100 หน่วยนะครับ หลังจากเปลี่ยนเทอร์โมสตัทแล้วเป็นได ค่าไฟจะลงบ่ ผมคิดว่าน่าจะลงครับ เพราะว่าตัวเดิมมันบ่ตัดเลยครับ คือความเย็นมันถึงเกียร์ 3 จั่งซี้ มันก็ทำเกียร์ 3 เบิดวันนะครับ เบิดมื้อเบิดวัน มื้อเบิดคืนนะครับ ครับ เราก็มาจัดระเบียบความเรียบร้อยนะครับ ของสายนะครับ อันนี้ก็ลองเอามากบเบิ่งนะครับ ก็เก็บสายไฟให้เข้าที่นะครับ อย่าให้มันทับนะครับ เดี๋ยวจะมีการขาดการหยังเกิดขึ้นครับ แล้วก็เช็คเบิ่ง บิดสายให้มันเข้าล็อก ให้มันสนิทนะครับ เอาเทปกาวติดครับ ครับผมเอาฝามาปิด หลังจากเฮาทำการเปลี่ยนเทอร์โมสตัทตัวใหม่แล้วนะครับ เฮาก็เอามาประกอบเข้านะครับ ครับ ก็ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ผมก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเช็คกันดูนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเทอร์โมสตัทแล้วครับ ครับ สรุปว่าเป็นที่เทอร์โมสตัทครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วก็ตู้เย็นสามารถตัดการทำงานนะครับ สำหรับคลิปเปลี่ยนเทอร์โมสตัทนะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ